อ่ะสวัสดีครับแจ้งเลย
อะไรอ่ะ
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะชื่อเฟรม
ได้ยินยังพี่เฟรม วันนี้จะมาเล่นแมป มาแข่ง
ของเราเอง
มาแข่งกัน ดูกันว่าใครจะชนะ
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเข้ามาเลย
โอเค เดี๋ยวมันยังไม่ขึ้น เอ๊บ
แมปเขาเองแมปเขาเอง
ขึ้นแล้ว <laughs> เปิดดู Happy Channel อ้าย ใครตีเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนอะ อยู่ไหน
เขาก็รู้ชื่อ
โอเค ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ข้างนอกมันเป็น โลกใหญ่ยักษ์ ซึ่งเราคือมด
เหรอ
เดี๋ยวเอาให้ดู
เอ้าเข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 าอยู่ตรงนั้นนะ นี่โฟกมาดูดิของเขาอะ โฟกมาดูของเขาดิ ระวังด้วยแต่ระวังให้ดี เป็นของแก
อ้าย ตกเองแล้ว ตกตายอีกแล้วอ่ะ โอ้ย เมืองคริสเนีย
โฟกออกมาเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันไม่มีพื้นมันมีแต่ อะไรก็ไม่รู้
มันทุบได้นะโฟก แล้วโฟกอยู่ไหนอ่ะ โอเค
นี่ก็มองมันเสียว
โฟกอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ย
อืม เฮ้ยเขาเห็นชื่อละ
เห็นแล้วเหรอ
อ่าไง
อ๋อเขาอยู่ในกล่อง อ๋ออยู่ในกล่อง
อ่า อยู่ในกล่อง
อะไรอ่ะ นี่มันไก่มาฉันไม่ฉันอยู่ตรงตูดไก่
นั่นไง นั่นไง
เห็น เขาอยู่ตรงนั้นอ้าวก็ได้
อยู่บนกล่อง ตายแล้ว ไม่กล้าลงเลย
โฟอย่าไปนะ
เฮ้ยเสียวตก
โฟก็กดชิปไว้ก่อน
เสียวตกมาก
เขาเห็นชื่อโฟละ เย็บเย็บ
ทั้งนกทั้งค้างคาวอะไรเต็มไปหมดเลย น้ำไหลออกมาจากกล่อง มีบล็อกมีบล็อก แต่ก็ไม่ใช่บล็อกหรอก ค้างคาวนี่ก่อนเนาะ เฮ้ยมันไม่ใช่ในบ้านอะ ในไก่เนี่ย
เออ เขาเห็นโฟก ตื้อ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  เขาต้องการบอกมากมาก
เนี่ยเขามีบล็อกเนี่ย นะเขาถือบล็อกใบไม้อยู่ เสียตก เสียตกมากเลยเอ็มโอ้ยตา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 ย เราก็อยู่ประมาณชั้นประถมศึกษาสอง ชั้น ประถมสองนั่นเอง
เขากำลังขุดไอ้นี่อยู่
เริ่มรู้จัก
ใบไม้
Minecraft มันตั้งแต่ป หนึ่ง
โฟกดชิปโอเคเพราะว่าโฟยังไม่กด
กดชิปอยู่ โอ้ย เสียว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  บล็อกมีสี่สิบเอ็ดบล็อกเองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เริ่มเห็นกันใกล้ขึ้นแล้วใกล้ขึ้นแล้ว อย่าไปทุบเด็ดขาดถ้าทุบนี่เสียทาง เฮ้ยตรงนู้นมีกล่อง
เย้ ฟอก
ฮะ
มองมา ฮัลโหล
อ่ะ
เขาจะขุดบล็อก
เฮ้ยมีบล็อกอีกมีบล็อก อ้าว
เขากำลังขุดบล็อกขน้แกะอยู่เพราะว่า
อุ ย
เขาจะไปหาโฟก
เนี่ยเขากำลังกระโดดขึ้นบันไดอยู่เนี่ย เนี่ยเขาเขากำลัง อ่ะ
โฟกรออยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะโฟกไอ้นี่ขึ้นมาแล้วอะ
ฮะ
โฟก
ฮะ
ไปนี่
อือฮึ
เย้
อย่าวาง ดิ
เอ้า เขาก็ ไป
อืม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวตก
ไป เย้ ดีใจมากๆ เขาก็ขุดบล็อกสิ บล็อกไม้บล็อกอะไรมีหมดเลยเห็นไหม แล้วก็ขุดบล็อกสิ
โอ้ยน้ำน้ำมาน้ำมันมา ขึ้นยากมาก ขึ้นยากมากอ่ะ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  ขึ้นขึ้น ขึ้นยากมาก อ๋อรู้แล้ว ต่อบล็อก
เขาไปไหนอ่ะ
ต่อบล็อกไง
เอาบล็อกไปไหนอ่ะ
ต่อบล็อกขึ้นข้างบน
ขึ้นทำไม
อยากรู้ไง
ตรงนี้ก็มีให้ขึ้น
มีบล็อก มันขึ้นยาก
ทำไมมันขึ้นยาก อืม
อือฮึโทรศัพท์ Oppo ของ Oppo ของเฟรม ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วอ้า
เขาจะไปแล้วนะโฟกเขาไปแล้วนะ
เนี่ยเขากำลังรออยู่
เปล่าเขาจะไป ไอ้นี่ เขาจะไปไอ้เนี่ยกล่องเพลงอ่ะ กล่องเพลงเขาจะไปแล้วนะ แต่เขากำลังขุดบล็อกอยู่
ตึ๊ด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 
ลงมา ลงมา จะไปแล้วนะ
ตก เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย แฟม
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่นี่ชื่อไหม
ไม่ เห็นเลย
เอา ถ้าเขากดย่อหรือไง
ตัดบล็อกก่อน
ไปเอาบล็อกมาอีก เอาบล็อกเยอะๆเลยบล็อก
เขามีแต่บล็อกเนี่ย
เอาขุดไปเลยเรื่อยๆขุดไปอีกเรื่อยๆเลยโฟก จะได้ไปไอ้นี่กระดูกจะได้ไม่ต้องมาขุด
โอ้ขุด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 